โอ้ย เป็นตาหลูโตนคนซ่อมน้ำแท้เนาะ เดือนหนึ่งมา 20 เทื่อ สบายดีพี่น้องเน้อ มื้อนี้ข้อยสองคนมาซ่อมน้ำอีกแล้ว น้ำประปาเด้อ สายจมเต็มเบิด มาละ หัวหน้ามาละ หัวหน้าโบกมือหน่อย โอ้ ฮะ หลังจากที่ฝนตกมานาน นี่ครับ เริ่มมีไอ้ต้นไม้ล้ม ต้นกล้วยล้ม นี่หักคาต้นนี่แหละ นี่เห็นไหม ซูมให้ดูนะครับ นี่ นี่หักคา นี่ นี่กล้วย ต้นกล้วย ก็มีต้นไม้ล้ม สไลด์ล้มลงมา มาซ่อมน้ำแหมแล้วเด้อ หัวน้ำไซสมบูรณ์เด้อ นี่ มาไม่รู้ว่ากี่รอบแล้ว จะเป็น 20 รอบละ เพราะว่าปีนี้มีฝนตก ฝนตกเยอะ ฝนตกหนักมาก ทำให้ดินสไลด์บ้าง ทำให้หินอะไรมาตรงหัวน้ำกองเต็มหมดแล้วครับนี่ เขามีไอ้นี่นะ ไอ้ตัวไอ้กรองอีกทีนึง ไอ้ตะกร้านะครับ นี่กรอง แต่ว่ามันท่วมเต็มหมดละ จมมิดหมดละ ฮะ Muag txiv nkoj tim Nplog teb. Lawv tuaj lab tom Cam Poom a. เตรียมชุดละ ตอนนี้เตรียมตัวลงครับ หัวน้ำนี่มันเป็นลึกอยู่นะ แกเตรียมตัวแล้ว หัวหน้าผมเตรียมตัวมาละนี่ ว้าย หัวหน้า ว้าย เราอะทีมงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ นี่มาซ่อมน้ำแล้ว เอาวิวธรรมชาติให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเนอะ ไอ้พอแค่นั้นเนาะ เนาะ เดี๋ยวมาหามุมตั้งก่อน ทรายเต็มหมดแล้วครับ ตอนนี้ทรายเต็มหมดแล้ว บอกไหม ฮะ ก็เหรอ ฮะ Tau lub nab ntawd tau muab nab ntawd thaiv.
ใหญ่ว่ะ
Tawm li os.
ทรายมาถมเต็มหมดครับ ตัน เราก็เลยทำการเอาออก นี่ ดูดไปละ นี่ ทีมงาน หัวหน้าทีมงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แล้วลงน้ำเปียกน้ำมาแล้วครับนี่ ไม่มีแดดเนอะ วันนี้วันที่ 20 อะไรก็ วันนี้วันที่ 26 นะครับ 26 สิงหาคม
Cov no yuav nyob pas dej, kuv ua tawm los yuav nqes mus nyob hauv. Cig los, cig los saib tes ho. Muab nkaus pem xwb tab. Tau mas. Tau.
ปลีกล้วยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ปลีกล้วย กล้วยป่านะครับ นี่เป็นป่าใหญ่นะครับ ป่าไอ้แหล่งต้นน้ำของบ้านไซสมบูรณ์เด้อ ตอนนี้ทุกอย่างก็ลงตัวละ หัวหน้าทีมงานรู้จักเหน็ดเหนื่อยก็แต่งตัวละ กลับละ Noj hlo cov no yog? Noj hlo yog? Noj khoom lawv tuaj tos tim no. Cov nyob tim Xais Caj Lawm, lawv tuaj yuav. อันนี้มีแต่เครือนะครับ นี่กระรอกนี่วิ่งเยอะแยะ วิ่งเต็มไปหมดอะ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะครับ นี่มันเป็นป่าใหญ่ เนี่ย แหล่งต้นน้ำของบ้านไซสมบูรณ์เด้อ ครั้งก่อนนี่ไปแถวๆ นี่ ตรงหัวน้ำนี่ ไอ้หมูป่า รอยเท้าหมูป่าเยอะแยะครับ นี่ผ่านไป แต่ผมเขาสองคนสงวนไว้นะครับ ขอร้องชาวบ้านอย่ามายิงเด้อ ให้มันอยู่ ให้ป่าเราเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ งวดนี้ ดูครับ ตอนนี้น้ำเริ่มใสละ จากเมื่อตะกี้นี่ ตรงนี้มีแต่ทรายนะครับ นี่มีทรายเต็มไปหมด แล้วพวกผมสองคนก็ทำการชะล้างหมดละ ทำความสะอาดหมดละนี่ แนวปูนเนี่ย นี่ ทุกอย่างเป็นปกติแล้วครับ ผมสองคนกั้นไว้แล้วเนี่ย กั้นไว้ไม่ให้ทรายลงมานะ กั้นไว้แล้วปล่อยน้ำออกไปทางโน้นบ้าง แต่น้ำเยอะนะ น้ำแรงมากนะครับนี่ ธรรมชาติครับนี่ ดีใจนะครับที่ได้เอาวิวสวยๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะ เราเดินทางกลับละ ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้เห็นได้ดูนะครับ Lub no tig tsis tau ne. Tig li cas? Tig puas dai na? Puas dai, ເຮັດຈັ່ງໃດ? บ่มีแล้ว ของโทรศัพท์ข่อยนี่ เป็นรุ่นโบราณ บ่มีแล้ว
Luaj mus thwb video xwb los?
Koj yus los?
Tsis yus a.
กลับเหรอ มันกลับบ่ได้เนี่ย โทรศัพท์หาตายยังรู้
โทรศัพท์เกาหลี
Ua cas yau kawg li mas? Tus ntawd twg? Yog. นี่ครับ พายุมา ไอ้ลม ไอ้ฝนมาหลายวัน ต้นไม้หักหมดแล้วครับนี่ เราปิดน้ำแล้วเนอะ ปิดประตู ปิดวาล์วตัวนี้ละ ให้มันไปที่หมู่บ้าน ก็ฝากรบกวนทุกคนหน่อยนะครับ งานหนักงานเหนื่อย ถ้าฝนลง ฝนเยอะ ฝนแรง ไอ้พวกผมสองคนก็มาไม่ได้เนอะ เห็นใจกันบ้างนะครับ แต่รับหน้าที่ตรงนี้แล้วจะทำให้ดีที่สุด งานซ่อมน้ำนี่ไม่ใช่งานธรรมดาเนอะ เป็นงานที่หนักและเหนื่อย นี่เด้อ ดูน้ำไทยสมบูรณ์ น้ำแรงมากนี่ครับ น้ำเป็นสายน้ำที่ธรรมชาติที่สวยงามและน้ำแรงมาก ที่อื่นนี่อาจจะเจอภัยแล้งครับ แต่ไซสมบูรณ์เรานี่ น้ำหน้าแล้งน้ำก็แรง หน้าฝนน้ำก็ยิ่งแรงครับ ตอนนี้เราก็อยู่กลางผาช่องไซแล้วนะครับเนี่ย ตรงกลางที่ผามันชนกันนะครับ ตรงกลางพอดี ถ้าคนมาที่นี่จะรู้ว่าตรงนี้มันคือตรงกึ่งกลางของผาช่องไซนะครับ นี่ครับผา นี่ ผามีอยู่ตรงนี้ ผาอีกลูกหนึ่งนี่บนทางนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้ น้ำมาแล้วเด้อ พี่น้องบ้านไชยสมบูรณ์ ตอนนี้ทีมงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยก็ซ่อมน้ำมาละ ไป ก็ไป เข้า กูเทียบถ่ายต่อก็ น้ำแรงนะครับนี่ พอดีว่าฝนตกมาหลายวัน ทรายก็เลยถมไอ้ตรงหัวน้ำ ก็เลยใช้เวลานานไปหน่อย ใช้ไม้หินกับเจ้า ค่อยๆ เคาะ โอเค แจ๋ว
ไป
กล้วยไม้นะครับ มันตกจากผามา นี่ ไอจะออกดอกสีม่วงๆ หน่อยหนึ่งเนอะ ลายสวย มันสวยมาก เอาไว้มันออกดอกแล้วผมเอาไปปลูกแล้วนะครับ ผมไปปลูกแล้วถ้ามันออกดอกมาแล้วผมจะลงให้ทุกคนดู ผาช่องไทรของเรานี่มีลิงด้วยนะครับ เป็นลิงมีอยู่จำนวนหนึ่ง แต่พวกผมสงวนไว้นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันดูแลมัน มันก็มีชีวิตเหมือนคนเรานะครับ อย่าไปยิงมันเด้อ มันก็มาหักข้าวโพดพวกผมกินอยู่ นี่เนอะ ผาละนี่ ผาช่องไทรที่เขาล่ำลือกันแหละครับนี่ เงียบสงบนะครับ ปอนดิ รอต่อก็ดิ ฮะ รอไม่มี รอ รอ อ๋อ ประตูเม่เหรอ นี่นะครับ จุดเดิมที่เราปล่อยน้ำออก นี่ อีกครึ่งชั่วโมงเนอะ พี่น้องบ้านไชยสมบูรณ์ อีกครึ่งชั่วโมงนี่ น้ำไปฮอดบ้านแล้วเด้อ ซุมเจ้าก็ได้ใช้น้ำละ เออ ปิดเลย โอเค แลม
ไปเลย
เราเดินทางมาเราก็ปรึกษากันว่าจะพัฒนายังไงต่อไปนะครับ เพราะรู้สึกเห็นใจคนซ่อมน้ำมาก ตรงจุดนี้เมื่อก่อนนี่ เมื่อ 30 ปีที่แล้วนี่ ดินสไลด์ลงนะครับ แล้วแถวเหนือผาช่องไทรนั่น เขาปลูกฝิ่นกัน แล้วก็มันเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ ปลูกกันแล้วคนมาทำสวนฝิ่นนี่เขาก็มาตรงนี้ไม่ได้ ต้องใช้จอบขุดๆ ปรับทางมา ตรงนี้ครับดินสไลด์นี่ ตรงป่าไผ่นี่เมื่อก่อนดินสไลด์ไปเยอะเลยครับ แต่เมื่อมีต้นไผ่จับดินไว้ มันก็คงไม่สไลด์แล้วนะ แล้ว Hais lus Thaib cas nkaus hu khuam nplaig thiab, hais nyuaj no yog.